สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่วงก์นะครับ เรามาจุดกางเต็นท์ช่องเย็น ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสาม หมอกพัดมาจากภูเขา นะครับผม ช่องเย็นเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วงก์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม
สาว
ก็ใช้เวลาขับรถจากกรุงเทพถึงกำแพงเพชรแล้วก็ที่ทำการอุทยานไม่นาน แต่ว่า จากตัว ด่าน นะครับมาถึงที่ทำการ 9 โล แล้วจากที่ทำการมาถึงตรงจุดกลางเต็นท์นี้อีกก็ 30 โลก็ รวมๆแล้วใช้เวลาพอสมควรนะครับ ช่องเย็นเนี่ยจะมีที่กางเต็นท์ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ น่าจะ ประมาณ ครึ่งหนึ่งของผากล้วยไม้เขาใหญ่นะ ถ้ามาเสาร์อาทิตย์โอกาสที่จะ ได้ที่จอดได้ที่กลางคงยากจริงๆ โอ้หมอกหมอกหมอก ค่อนข้างโอเค นี่เป็นป้ายช่องเย็นนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของวันหยุดชดเชยสงกรานต์นะครับ ซึ่งจริงๆคนส่วนใหญ่กลับกันละ อ๋อ นี่คือกำลังกลับเหรอ
เอากลับบ้าน
หลังจากพวกผมกางเต็นท์เสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังจะ เดินขึ้นไปจุดชมวิว ภูสวรรค์ ป้ายเขียนว่า 300 เมตร อันแน่มีของขายด้วย นะครับ
วิวภูสวรรค์
ที่รัก ดูเต็นท์เขา
โอ้
โอ้ที่นอนด้วยนะ
อันนี้มีลมนะครับ
ที่นอนสูบลม
ถ้าเราแบกแบบนี้แบบ
สนามครับ สนามเดินป่า
ถ้าเราแบกแบบนี้ก็คงไม่ไหว แบก
เออทำไมเราไม่ไปดูของเดอะมอลล์
นี่ครับ จุดชมวิวภูสวรรค์เลี้ยวซ้าย 300 เมตร เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกัน ก็ไม่น่าไกลเนาะ ตรงนี้มีห้องน้ำอีกที่ครับ กล้วยกล้วย อันนี้บ่ายสามแต่ก็อากาศก็เย็นสบายนะ น่าจะ จากความรู้สึกก็สัก 20 ต้นๆ ยินดีต้อนรับผู้พิชิตภูสวรรค์ น่าจะมีป้ายนี้ข้างบน
พี่หันนะ
ทางเดินก็ เป็นหินแต่ง เดินดีว่าจะมีขึ้นปีนนิดหน่อยตรง ทางขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสายเดินป่าอยู่แล้วก็คงจะเฉยๆเป็นมีบันไดให้ด้วย สะดวกสะดวก แต่เห็นแล้วอยากรู้ว่าข้างหน้าเป็นอะไร ฮึบน่าชันเหมือนกันน่า เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกัน เดินขึ้นมาสักพักครับตอนนี้ บันได ล้วนๆมันไม่ได้วอร์มไงมันก็ หอบนิดหน่อย นะครับ ถ้าวอร์มมาก็สบายๆเลย พอพ้นป่ามานิดนึงก็ เงาอย่างนี้โห ด้านหลังเขาสวยมากนะ เนี่ยดูด้านหลังดูด้านหลัง
ว้าว
เนี่ยฝั่งข้างล่าง มันค่อยๆทยอยมา นึกถึงเขาคิชกูฏ ฮึบ เดี๋ยวขอค่อยๆขึ้นไปต่อ เดินขึ้นมาอีกหน่อยนึงโอ้ เกลียดต้นกล้วยแต่ว่าตัวนี้สวยจัง อ๋อ นี่เป็นถนนที่เรา มานะครับ ตอนนั้นก็มีก้อนหิน นะครับ สุดแล้วมั้งนะ เสาโทรศัพท์ ใช้เวลาค่อนข้างสั้น นั่นคือยอดเหรอ ขึ้นมาอีกหน่อยตอนนี้หมอกกำลังระเบิดเลยครับ เขาถึงเรียกว่าช่องเย็น เพราะว่าตรงนี้มันเป็นช่องเขาครับ หมอกมันพัดมาอย่างเงี้ยตลอดอ่ะมันระเบิดอ่ะ นี่เป็นจุดขายตะกี้สารภาพว่าอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> ไปทุกที่สารภาพทุกที่เลย ตอนอยู่ที่จุดกางเต็นท์ค่อนข้างจะเฉยๆ คือเคยไปหลายที่แล้วมันก็ เหนื่อยกว่านี้มั้ง แต่พอมาถึงตรงนี้คือแบบ ซื้อครับซื้อ สวยมากนะครับ หันนิดนึง ทางค่อนข้างแคบนะครับ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของช่องเขานะครับ สวยทีเดียว เดี๋ยวเดินขึ้นไปละ เดินไป ขึ้นมาจากตรงตะกี้ก็เป็นหินนะครับ ทางซ้ายเป็น ลงไป ทางขวาก็มีอะไรให้ปีน สบายๆ ปลอดภัยแน่นอนถ้าไม่เล่นกันแผงๆ ทางซ้ายก็ยังระดับ10อยู่ เทียบราคาก็หลักล้าน ทางเดินตรงนี้ก็ ต้องปีนป่ายนิดนึง เทียบแล้ว 60ได้ละ3 นาทีต่อมานะครับ จากตรงหินตะกี้ แล้วก็เป็นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆหมอกตรงนี้ก็ยังเป็นวิวเดิม แต่พอค่อยๆสูงขึ้นก็ จะต่างไป เห็นชัดขึ้น นะครับ จริงเสียเวลาถ่ายรูปเยอะ นี่จะเฉยๆมาก คนที่นี่มาก็เป็นแคมเปอร์แล้วก็ เป็นเฮฮาปาร์ตี้กันนะครับ หัวเราะกันคึกครื้น เพราะว่ายังมีแรง จากตรงนี้มองดีๆจะเห็น รถนะครับเห็นลานกางเต็นท์เล็กๆนะครับ เดินขึ้นไปอีก นี้น้องผมเอง เดินกันมาเพลินๆลืมเลยถ้าฝนตกยังไงวะเนี่ย จะถึงยอดแล้ว เราจะพา ให้ถึงยอด
ใช่ไม่มีใครด้วย เอาขึ้นมาก่อน ถ้าเจอวิ่งเลยจ้า
อ้าว ไม่ถึงแฮะ ตรงนี้เป็นดินละลาบครับ บันไดหายไปแล้ว สวย ดูอันนั้นไม่น่า <laughs> หมอกอันนั้นน่าจะ เป็นเมฆฝน ตอนนี้ทางแคบแล้วครับ ถ้าใช้ความระมัดระวังเพิ่มอีกนิดนึง เดินไปเรื่อยๆ
หันมานิดนึง
อึ๊บ เห็นป้ายแล้ว คล้ายๆเนินมรณะ แต่ว่า มันไม่เหนื่อยไง คือมันก็มีหอบบ้างนะครับ เพราะว่า ชันเหมือนสควอต เยอะๆ แต่มันใกล้ ภูสวรรค์ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 1,427 เมตร ทำไมผมต้องแอคโคด้วย อึ๊บ นี่ครับ ตรงนี้เป็นวิว 360 องศา แต่ข้างล่างเขียนว่า 300 เมตรนะครับ ขึ้นมา ไม่รู้วัดจาก คงเป็นวัดทางเดิน ไม่นับทางชัน ตรงนี้เป็นผาไปอีกหน่อยหนึ่ง ขอดูสิ ยานี่แสดงว่า ลมพัดแรงมาก แต่ตอนนี้คือลมค่อนข้างธรรมดา หมดแล้วนะครับ ใช่ครับ แค่ตัวนี้มีทาง ที่เหมือนว่าจะลงได้ แต่แน่นอนว่าเราไม่แหกระเบียบอุทยาน ก็ไม่ให้ลงเราก็ไม่ลง เดี๋ยวลงป่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ทีนี้ครับคือ ช่องเย็นนะครับ แม่วง เดี๋ยวก็คงนั่งเล่นข้างบนสักพักหนึ่งแล้วก็ ค่อยๆเดินไปกับข้าวกับปลากิน นะครับ จริงๆ ข้างล่างยังมีขุนสถานในที่นึงนะครับห่างจากตรงนี้ไป3 กิโล แล้วก็จุดชมวิวกิ่วกระทิงมั้งผมจำชื่อถูกหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวไว้ขากลับแวะให้แล้วก็ มา ดูกันว่าวิวรอบๆเป็นไง นะครับ อันนี้เป็นวิวทิศตะวันออกนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับ แพตตี้ ข้างหน้าผมเป็นพระอาทิตย์นะครับกำลังจะตก
เอาหมวกออกมา
แต่ว่า เมฆแน่นจน ไม่เห็นเลย นะครับผม คิดว่าอาจจะรอสักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ยังพอฟ้าเปิดบ้าง ไม่เห็นอะไรเลยตรงนี้ นะครับ แต่ วิวเมฆแบบนี้ หมอกแบบนี้ ต้องเห็นด้วยตาตัวเองครับ การดูจากกล้องนี่มันลดอรรถรสลงไป 90% อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็น เผื่อมีใครอยากรู้ เดี๋ยวยังไงผม ขอดื่มด่ำบรรยากาศบ้าง นะครับผม ตอนนี้
ไม่หรอกมันมีมีดแค่สองอันเดียวไง
6 โมงนะครับ
จะได้
ก็ตอนนี้เรากลับมาทำกับข้าวแล้ว เมนูวันนี้ก็ดูทรงแล้วมีสตอ มีหมู มีเครื่องต้มยำ มีไข่ ต้องเป็นพิซซ่าแน่ๆเลย ตอนนี้6 โมงแล้วก็ยังมีเต็นท์มากางตามนะครับ ด้านหน้าเราเป็นห้องน้ำ มีห้องน้ำเป็นฝั่งหนึ่งอยู่นี่ อันนี้คือด้านหลังของเรานะครับแต่นี่มี
ใช่แม้กระทั่งอันนี้ยังเอามาเลย
ชแวส นะครับแม่ที่เป็นอย่างนี้6 โมงแล้ว แต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกก็เลยยังไม่มืดเท่าไหร่ อึ๊บเนี่ยแล้วนี้กำลังหุงข้าว นะครับ ใช้เวลาสักแป๊บนึง โหเราซื้อหมูมากินกันโลนึงจ้า
เอาไว้ไอ้นี่ด้วย
เดี๋ยวไว้ระหว่างทำค่อย
เอาไว้ผัดสตอไง
ถ่ายทอดอีกทีหนึ่ง
สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้า เราอยู่ที่ ช่องเย็น นะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอังคารนะครับ ถึงดูแบบนี้เหมือนคนจะเยอะแต่จริงๆแล้ว ถือว่าคนน้อยมากนะครับ เพราะว่าปกติที่นี่แน่นๆเต็มลาน กำลังเดินรอบๆ ตอนนี้ก็ บางคนก็กำลังทำกับข้าวกับปลา ตรงนี้เป็นเต็นท์กาแฟ บูธกาแฟนะครับ ถ้าเป็น ท่องเที่ยวศุกร์เสาร์อาจจะมีคนมา ขายของ ขายกาแฟ นี่ป้ายช่องเย็น หมอกลงครับ หมอกลง เชิญครับเราถึงป้ายแล้ว ตรงนี้สูง 1,340 บรรยากาศหมอกๆเลยครับ จริงๆถ้ามองด้วยสายตามันจะว้าวมากๆเลย ตรงนี้ก็จะมืดๆหน่อย ต้นอะไร โห ต้นไม้ใส่เสื้อ เดี๋ยวลองเดินรอบๆอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะทำกับข้าวกับปลาเตรียมตัวกลับเหมือนกัน อันนี้ ทางขึ้นผาภูสวรรค์ เสาโทรศัพท์ตรงกลางรูปนั้นมันไม่ใช่สุดนะมันแค่ไม่ถึงครึ่งเลย นะครับ เดี๋ยวลองเดินกินบรรยากาศอีกแป๊บ เดี๋ยวจะกลับแล้วก็ถ่ายอีกทีนึง
ช่างภาพ
ครับ ตอนนี้ผมออกมาจากช่องเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ลานกางเต็นท์ขุนสถานครับ ย้อนกลับลงมา 3 กิโล ถ้าขามาก็จะเป็นทางผ่าน ถึงมันจะห่างกันแค่ 3 กิโล แล้วก็อยู่ในแม่วงเหมือนกัน แต่ว่า ความนิยมของคนที่นี่ก็ ถ้าเขาเลือกได้เขาก็ขึ้นไปช่องเย็นกันหมดนะ ผมซูมให้ดูอันนั้นคือ ทางเข้านะครับ ตรงศาลานั้น จะมีลานจอดรถอยู่ตรงนั้น แล้วก็ขับรถย้อนลงมานะครับ อันนี้ก็เป็น รถผมเอง แล้วก็เดี๋ยวย้อนขั้นไปทางเดิม ที่นี่ก็สงบกว่ากันเยอะนะ แต่ว่าวิวมัน ถูกบังด้วยต้นไม้นะครับ ถ้ามาวันปกตินี่คงเงียบๆเลยแหละ คงน่าจะใครชอบ ความเงียบน่าจะชอบตรงนี้มาก นะครับ โล่งๆนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนไปทางจุดชมวิวนะ ตะกี้เห็นป้ายอยู่จำชื่อไม่ได้
โอ้ยเดินอย่างนี้ไม่มีไม่พอนี่ไม่ไหวเลย
ทางขวาศาลาชมวิว โอเค จุดชมวิวนี้น่าจะมีแค่นี้ เดี๋ยวผม ลองขึ้นไปตรงที่มัน สุดก่อน ดูทิศทางแล้ว อึ๊บ อ๋อ มีคนมากางเปตัวแถวๆนี้ด้วย จุดชมวิว ร่องสวาทไหนวะร่องสวาท อะไรคือร่องสวาท
งงกับล่องสวัสดมาก ได้ชมจริงหรือเปล่า
คือต้นไม้พวกนี้มันสูงมากครับ มันก็เลยบัง จริงๆข้างตรงหลังต้นไม้ก็ เป็นเงาสวยเลยเป็นภูเขาสวย เพื่อ จบแล้ว แค่เนี้ย
นั่นไงครับ ยอดนะ คนลิบ
ตรงนั้น
เอาที่เราขึ้นมาเหรอ
ข้างหน้าเรา ยอดพวงสวรรค์ภูสวรรค์ครับ
พวงสวัสดิ์
ยอดภูสวรรค์ตรงนี้เป็น
ดีไม่บอกมะเขือพวง
ร่องสวัสด นะครับ เดี๋ยวตรงกลางรูปเลย
อันนี้เราขับรถลงมาใช่ไหม
ที่เมื่อวานเราเดิน
น่าก็เดินถนนไป
ขึ้นไป
ขึ้นไปตรงนั้น
ทางขวา
ถ้าเรามองขวามือมันจะคล้ายๆทุ่งหญ้าแหละ
ทางขวาฟืบ ตรงกลางรูปตอนนี้มันเป็น
ก่อนก็ทำเป็นไร่ข้าวโพดแล้วตอนหลังๆเขาคงแบบไม่ได้ทำแล้วห้ามทำ
ถนน อันนี้น้องตั้มนะครับน้องตั้ม
ป่า
จะเป็นตากล้องประจำทริปแล้วทริปหน้าผมจะไม่เอากล้องมาแล้วเอามาแล้วเป็นได้แค่พ็อป เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเราลงไปข้างล่างแล้วก็ มีจุดชมวิวอีกที่หนึ่ง
เห็นอยู่เลยถ้าดูดี
ย้อนดีกว่าตรงนี้ก็ดูแล้วน่าจะคนไม่เยอะก็กางเต็นท์ได้ หลบฝนหลบแดดได้ ห้องน้ำเดินลงไปเฮือกใหญ่เฮือกหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมเดินลงไปละ อันนี้เดินลงมาแล้วครับ อ้าวเรียกผิดมาตั้งนาน ตรงนี้เรียกว่าลานกางเต็นท์ขุนน้ำเย็นนะครับตะกี้ผมไปเรียกขุนสถาน มั่วเลยทีเดียว ขุนน้ำเย็นขอแก้ไขสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 1,226 เมตร นะครับ ตรงช่องเย็นตะกี้เขียนไว้สูง 3,000 กลางๆนะ แล้วก็ ไอ้ภูสวรรค์สูง 1,400 1,400 ถือว่าสูง
เนี่ยน่าถ่ายรูป
นะครับ สำหรับประเทศไทยนะ
จำได้ ที่อยู่ตรงเส้น
เดี๋ยวผมเดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอจุดชมวิวทางซ้ายเดี๋ยวก็ตั้งใจจะเดินไปน่าจะสัก500 เมตรมั้ง เดี๋ยวจะตัดมาให้ชมอีกทีนึง เดินมาไม่ถึง500 เมตรครับประมาณ300 เมตรครับ จะมี จุดชมวิว ร่องสวาทนะอันนี้คือจุดชมวิวร่องสวาทผมเข้าใจแล้วทำไมมันชื่อร่องสวาทเพราะว่ามันต้องเดินมาแบบเสียวมากเลย นะครับเพราะกลัวรถมันจะกินเราเอาอะนะครับ คุณน้ำเย็นนะครับ ฟาบ เราจะเดินแค่ตรงนี้ได้ตรงนั้นร้อน ตอนนี้ก็ราวๆ 11 โมง แดดเปรี้ยงๆวันนี้ฟ้าเปิดเมื่อวานปิดสนิท แต่คิดว่าบ่ายๆก็คงนั่นนี่ครับ มีสภาพโดยรอบเดินมามีแค่นี้ไม่มีอะไร มีตอไม้3ตอนะครับ เอาไว้นั่งเหรอ เชฟ ขาลงก็ ไปพอสมควรจะเจอกิ่วกระทิง นะครับ ก็แวะได้อีกแป๊บนึงแต่ก็ดูแล้วก็น่าจะคล้ายๆตรงนี้แต่ว่าพื้นที่ใหญ่กว่าหน่อย ก็หลังจากที่มานะครับ ผมมาปกติ ก็ให้คะแนน ความสวยก็ถ้าเราขึ้นไปถึงภูสวรรค์ ก็สวยมากนะครับ 10 10 เลยก็ได้นะครับ แล้วก็เดินขึ้นค่อนข้างง่ายที่นี่ขับรถขึ้นมาได้ไม่ต้องไปลำบากลำบนเดินกันทีละ 5-6 ชั่วโมงเหมือนหลายๆดอยหลายๆภูครับ อย่างครั้งที่แล้วไปห้วยทู่มาล่าสุดก็ ถึงจะห้วยทู่จะไม่เหนื่อยอะไรมากแต่ที่นี่มันก็เดินเปล่าๆแต่ถ้าอยากได้บรรยากาศการเดินป่าก็ที่นี่มันเป็นเหมาะกับแคมปิ้งมากกว่า ถ่ายรูปสวยๆไม่เหนื่อยอะไรเงี้ย ขับรถก็ขึ้นอยู่กับมาจากที่ไหนมาจากกรุงเทพก็ถือว่าไกลนะแล้วขับรถขึ้นเขาด้วย ห้องน้ำ
ตรงนี้น่าขยับ
ไม่ค่อย จะพูดยังไงดี ก็มีให้ใช้จำนวนน้อยไปนิดนึงก็ถามว่าตะกี้ข้างบน มีผู้ชายทั้งหมดรวม4ห้องมั้งถ้าผมนับไม่ผิดนะ มันก็ไม่ค่อยจะพอ แต่ถ้าถามว่าวันนี้คนไม่เยอะก็ใช้ได้นะครับ ส่วนตรงที่ขุนน้ำเย็นตะกี้ที่เดินออกมามัน ไม่เห็นอยู่ที่เดียวไม่รู้มีกี่ห้อง
แล้วตั้งตรงนี้อะ
นะครับผม ยังไงก็ วันนี้อาจจะจบลงตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ถ่ายต่อก็รู้กัน ครับ กลับบ้านดีกว่า โอเคนะครับผมก็แนะนำนะครับ
ต้องย้อนฝั่งนี้
ที่นี่
ถ้าฝั่งเนี้ย
มีโอกาสใกล้บ้านก็แวะกันมาได้ ครับสวัสดีครับ
กล้องมันต้องอยู่ แต่ช่วย
โอเคครับ อันนี้เป็น จุดสุดท้ายละ นะครับ ลืมตะกี้ลืม นั่นคือทางที่เราลงมานะครับ ตรงนี้คือ โม โกจูน้อย นะครับ โมโกจูเนี่ยเป็น เส้นทางเดินป่า ขั้นสุดที่หนึ่งในประเทศไทยครับ อันนี้เป็นโมโกจูน้อยนะครับ เป็นโมโกจูน้อยๆ ขึ้นไปเป็นเนินเล็กๆ จริงๆโมโกจูอยู่ไหนเราก็ไม่รู้ เขียวชอุ่มครับ เดินป่าหน้าฝนมันดีอย่างนี้ครับ เข้าป่าหน้าฝนเรียกว่าเดิน โอ้โห มุมตรงนี้ มี10ซื้อหมด โอ้โห น่ากลัว นี่ก็เป็นเนินเล็กๆ ขึ้นได้แล้วนะ เดี๋ยวผมขอเดินไป มุม นู้นของโมโกจู โอเคนะ ผมจะได้เดินขึ้นมาบ้าง ชึบ อึ๊บ อึ๊บ ตายละจะลื่นไหมเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ โมโกจูเนาะ โอ้โห นี่คือน่าจะเป็นหินเรือใบ นะครับ หนูรองเท้าเลย อ๋อ สูดหายใจให้เต็มปอดนะครับ สูดหายใจให้เต็มปอด วิวตรงนี้เป็นวิว 360 องศานะครับ โอเค ผมถ่ายรูปแล้ว โอเค คงลากันตรงนี้จริงๆแล้วล่ะครับผม ครั้งหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ